สวัสดีครับเด็กๆ พบกับพี่บอยอีกแล้วนะครับ ที่ช่อง Boythemath นะ วันนี้นะครับอยู่กับซีรีส์ Math for Kids นะครับใน EP ที่ 6 กันนะครับ วันนี้ EP ที่ 6 เนี่ยพี่บอยจะมาสอนเนาะการหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมครับ กรณีที่เราไม่รู้ความสูงนั่นเอง ปกติแล้วเนี่ยเราจะหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมได้เนาะพี่บอยเอาพูดถึงสูตรทั่วไปก่อน ทั่วไปส่วนใหญ่เด็กๆน่าจะรู้กันหมดละใช่ไหมครับ ถ้าพี่บอยอยากจะหานะ พื้นที่นะครับ รูปสามเหลี่ยมนะ ถ้าเป็นสูตรทั่วไปนะครับ สูตรทั่วไปนะ เราใช้สูตรนี้เลยใช่ไหมเศษ1ส่วน2นะครับ คูณความยาวฐานเนาะแล้วก็คูณความสูงอะครับ แต่มันจะมีโจทย์บางข้อเนี่ยที่เดี๋ยวนี้เวลาเอามาออกสอบนะครับ ให้น้องๆป.6 สอบเข้าม.1 เนี่ยเขาจะไม่ให้ความสูงมาเด็กๆเนี่ยบางทีโจทย์ไม่บอกเราไม่รู้ไงบางข้อเราไม่รู้ และถ้าเกิดไม่บอกเนี่ย เราจะหาตัวนี้ได้ยังไงเราจะหาพื้นที่สามเหลี่ยมได้อย่างไรนะครับพี่บอยมีตัวอย่างให้ดูกันวันนี้นะแต่วันนี้อาจจะเรียนยากนิดนึงนะครับ แต่พี่บอยมองว่าถ้ารู้สูตรไว้เนี่ยนะครับ ได้เปรียบมหาศาลเลยนะพี่บอยมีตัวอย่างนี้นะครับ เด็กๆลองดูตัวอย่างพี่บอยนะ พี่บอยมีรูปนะครับรูปที่เด็กๆเห็นเนี่ยเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะสามเหลี่ยมหน้าจั่วแสดงว่าถ้าเรารู้คุณสมบัติสามเหลี่ยมหน้าจั่วเนี่ยมันก็คือมันจะมีด้านเท่ากัน2ด้านเนาะนะครับในที่นี้พี่บอยให้ด้านนี้ยาว26ยาว26หน่วยเวลาไม่เขียนก็คือหน่วยเป็นหน่วยเนาะนะครับ26หน่วยนะ แล้วก็ด้านล่างนะครับยาว20ยาว20เด็กๆตามทันนะพี่บอยมีค่ามาให้แบบนี้ เด็กๆเห็นอะไรไหมใช่เลยใช่ไหมมันทำไมครับ ไม่ได้บอกความสูงเรามา เราไม่รู้เลยตัวนี้สูงเท่าไหร่ใช่ไหมครับหมาไม่รู้เลยนะครับ ว่าสูงเท่าไหร่เนาะเพราะฉะนั้นพี่บอยจะสอนสูตรนะครับสอนสูตรเพิ่มเนาะสำหรับการหาพื้นที่นะครับ รูปสามเหลี่ยมกรณีที่ไม่รู้ความสูงนะครับ ให้เด็กๆใช้สูตรนี้ครับบอยเขียนสูตรนิดนึง พื้นที่สามเหลี่ยมนะครับ กรณีนะ ไม่รู้ความสูงเนาะปกติเราจะย่อเป็นตัวอะไรครับ ตัว h ใช่ป่ะ เวลาเราหาค่านะตอนเราทำนะครับสูตรหาพื้นที่สามเหลี่ยมนะครับ ใช้สูตรนี้เลยเด็กๆ square root ครับเด็กๆเพิ่งตกใจนะ เดี๋ยวพี่บอยสอนหาเบื้องต้นนะครับ square root นะครับ s นะคูณ s ลบ a นะครับ คูณ s ลบ b แล้วก็คูณ s ลบ c ครับ ทวนอีกทีนะครับ square root นะ s นะครับคูณ s ลบ a คูณ s ลบ b คูณ s ลบ c นะครับ เวลาเด็กๆเห็นเครื่องหมายนี้นะครับนี่คือเครื่องหมาย square root เนาะเวลาไม่เขียนเลขกำกับเนี่ยมันคือ square root 2นะครับ ตรงนี้มันคือ square root 2แต่ปกติ square root 2นะเขาจะไม่เขียนเลขกำกับไว้ นะครับโดยทั่วไปนะ ตามทันนะครับ เสร็จแล้วนะตัวแปรที่เด็กๆต้องดูต่อเนี่ยคือตัวแปร s เนี่ยครับ เด็กๆต้องรู้ต่อนะตัวแปร s เนี่ยเพราะเด็กๆเห็นไหม s เนี่ยอยู่ทั้งในไหน4ที่เลยใช่ป่ะ เนี่ย4ที่เลยที่อยู่ในเครื่องหมาย square root นะครับ นะเด็กๆต้องรู้นะว่า s นะครับมีค่าเท่ากับ พี่บอกง่ายๆเลยนะ เด็กๆเอา a บวก b บวก c นะครับ และหาร2 a บวก b บวก c และหาร2นะครับ ถัดไปนะ ต้องมาดูต่อใช่ไหมว่าแล้ว a b c คืออะไรนะครับ a b c นะครับ มันก็คือความยาวด้านของรูปสามเหลี่ยมแหละครับ นะสามเหลี่ยมมีทั้งหมด3ด้านเนาะก็จะมีด้าน A ด้าน B ด้าน C อะครับ ซึ่งเวลาเด็กๆทำนะ เด็กๆสามารถกำหนดได้เลยครับตรงนี้พี่บอยให้ด้าน A เนี่ย ยาวเท่ากับ26เนาะ และพี่บอยให้ด้าน B เนี่ยยาวเท่ากับ26ด้วย และพี่บอยให้ด้าน C เนี่ยยาวเท่ากับ20ครับ ตามนี้นะเด็กๆ A 26นะครับ B ก็26แล้วก็ C เท่ากับ20เนาะ พอเด็กๆนะครับกำกับค่าเรียบร้อยปุ๊บเด็กๆก็ทำอะไรได้เลย แทนค่าได้เลยใช่ไหมครับเพราะว่าตอนนี้เรารู้อะไรยัง รู้ด้าน A แล้ว ด้าน B แล้วแล้วก็ด้าน C แสดงว่าพี่บอยต้องใช้ความสูงไหม พี่บอยไม่สนความสูงไม่สนใจเลยถูกปะ ไม่สนความสูงเลย เนี่ยไม่สน h เลยไม่มีตัวแปร h ที่อยู่ในสูตรนี้เลยนะครับ นะเพราะฉะนั้นเด็กๆแทนค่าได้เลยเนาะแต่เวลาทำเราควรไปหาอะไรก่อนครับ เราควรหา s นะครับทดไว้ข้างนอกก่อนเนาะ พี่บอยหา s ก่อนนะครับS พี่บอยก็เอาอะไรครับ a ก็คือเท่าไหร่26ถูกไหมครับด้าน a 26บวก b ด้าน b ก็26นะครับ บวก c ก็คือเท่าไหร่ครับ20แล้วพี่บอยหาร2เนาะ เพราะฉะนั้นนะพี่บอยก็ได้เท่าไหร่ครับ72นะครับหาร2ใช่ป่ะ72หาร2นะครับพี่บอยก็ได้ s แล้ว เท่ากับ36เนาะ ตามทันนะครับ พอพี่บอยได้ s เท่ากับ36พี่บอยทำ เก็บไว้ก่อนเนาะ พอพี่บอยได้ s เท่ากับ36ปุ๊บพี่บอยก็มาทำอะไรต่อเลย พี่บอยก็มาแทนค่าเลยครับ เนี่ย เด็กๆแทนไปพร้อมกับพี่บอยนะ s คือเท่าไหร่ครับ s คือ36เนาะ คูณกับ s ก็คือ36ลบอะไรครับลบ a ด้าน a คือ26อันนี้เรากำหนดเองนะ อย่าลืมนะ a b c เนี่ยเรากำหนดเองได้เลยนะฮะ อันนี้36ลบ26นะครับ อันนี้ก็เป็น36นะครับ ลบกับด้าน b ก็คือ26เหมือนกันใช่ไหมครับแล้วตัวสุดท้ายก็เป็น36ลบกับเท่าไหร่ลูก20นะ20โอเคตามทันนะเสร็จแล้วให้เด็กๆคำนวณ เดี๋ยวพี่บอยเขียนอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เหลือเท่าไหร่แล้ว เหลือ36นะครับ พี่ใช้จุดตรงนี้คือคูณเนาะ หรือเด็กๆจะเขียน เป็นวงเล็บติดกันไหม วงเล็บติดกันก็คือการคูณนะครับ หรือใช้เครื่องหมายคูณเลยก็ได้36คูณเท่าไหร่ครับ คูณ10นะคูณ10แล้วก็คูณ16นั่นเอง ตามทันนะครับ ตามทันนะ เสร็จแล้วปกติแล้วเนี่ยบางคนก็จะบอกว่าโอเคผมได้36คูณ10คูณ10แล้วก็คูณ16เนาะ บางคนก็จะบอกว่า ผมจะคูณไปเลย ใช่ไหมแต่ถ้าเด็กๆคูณไปเลยเนี่ยมันได้เลขเยอะมาก ได้ 50,000 อ่ะ ก้อนนี้นะอันนี้ทั้งก้อนนะครับ ใน square root เนี่ยคูณกันแล้วได้ 50,000 นะครับ 7,600 ซึ่งเดี๋ยวเวลาเด็กๆถอดตัวเครื่องหมาย square root เนี่ย นะบางทีมันก็เยอะไง ใช่ไหมครับบางทีมันก็เยอะเนาะ พี่บอยก็มีสอนเทคนิคเล็กๆน้อยๆนิดนึงนะครับ เด็กๆลองดูนะ เวลาเราอยากจะถอดเครื่องหมาย square root เนี่ย นะครับเอาพี่บอยเอาเป็นหลักการง่ายๆแล้วกันนะ หลักการง่ายๆ ปกติแล้วถ้าเรามี square root ของเลขอะไรก็ตาม2ตัว คูณกันนะ แต่ต้องเป็นเลขเหมือนกัน ในที่นี้นะครับ เลขอะไรก็ตามเนี่ยตรงนี้2ตัวเนี่ยพี่บอยให้เป็นเลข a นะซึ่งมีค่าเหมือนกันนะ สมมติ a เป็น7นะก็กลายเป็นเท่าไหร่ครับ7คูณ7ใช่ไหม หลักการคือ square root ของ a คูณ a เนี่ย นะครับเวลาถอด square root เนี่ย มันจะถอดได้ a ครับ เช่น สมมุติ นะ พี่บอยเอา7คูณ7เนี่ย square root ของ7คูณ7ก็คือได้7ครับคำตอบ อันนี้เอาเป็นหลักการง่ายๆสำหรับเด็กประถมก่อนเนาะ แสดงว่าอะไรครับแสดงว่าจุดสำคัญคือเด็กๆจะต้องทำไม หาให้ได้ใช่ไหม ว่าแต่ละเลขเนี่ย นะครับ สามารถแยกออกมาได้ไหม แยกออกมาได้ไหม เป็นเลขเดียวกันคูณกัน2ตัว ถูกป่ะเพราะจุดสำคัญคือเราอยากถอด square root เนี่ยมันต้องเหมือนกัน2ตัว เนี่ยเหมือนเนี่ย a คูณ a เหมือนกัน2ตัวถอดออกมาได้ตัวหนึ่ง เหมือนกัน2ตัวถอดออกมาได้ตัวหนึ่งครับ แสดงว่าพี่บอยก็เขียนใหม่ไง เนี่ยพี่บอยก็มา rewrite ใหม่ นี่ อย่าง36เนี่ยนะครับพี่บอยก็เขียนใหม่เป็นเท่าไหร่ครับ6คูณ6เห็นป่ะ เพราะอะไรครับมันเหมือนกันใช่ไหมครับ2ตัว เนาะ36เนี่ยเกิดจาก6คูณ6ไง เห็นป่ะพี่บอยพยายามแยกให้มันเหมือนกัน2ตัวเพราะเดี๋ยวพี่บอยจะถอดออกมาจาก square root ได้ตัวหนึ่งเนาะ และเลข10ล่ะ10ก็เป็น2คูณ5ครับ อีกตัวล่ะ10อีกตัวก็เป็น2คูณ5เหมือนกัน และ16เลขอะไรครับเด็กๆ4คูณ4แบบนี้นี่ไง นะครับ4คูณ4นะครับ16ตามทันป่ะ เสร็จแล้วเด็กๆจะได้ทั้งหมดกี่เลขครับ ตอนนี้มี8เลขถูกไหม6คูณ6คูณ2คูณ5คูณ2คูณ5คูณ4คูณ4อย่างนี้เด็กๆก็ต้องมาทำไมครับถ้าดูตามหลักการก็นั่งดูทีละตัวใช่ไหม นี่ไง เหมือนกันนะครับ2ตัวดึงออกมาได้ตัวหนึ่งเนาะ2ตัวนี้ เหมือนกับ2ตัวนี้ก็ดึงออกมาได้ตัวหนึ่ง ใช่ป่ะ เนี่ย5ตัวนี้นะครับเหมือน5ตัวนี้ พี่บอยก็ดึงออกมาได้ตัวหนึ่ง แล้วตัวสุดท้ายก็คือเลขอะไรครับเลข4นี่ไงซ้ำกัน2ตัวก็ถอดออกมาได้ตัวหนึ่ง เพราะฉะนั้นพี่บอยถอดออกมาได้เท่าไหร่บ้าง ได้6ตัวหนึ่งใช่ไหมครับ ได้2ตัวหนึ่ง ได้5ตัวหนึ่งแล้วก็ได้4ตัวหนึ่งครับ เป็นไง มันดูถอดง่ายขึ้นไหมอันนี้หลักการนะครับพี่บอยเอาแบบเบื้องต้นก่อนเนาะ นะครับเบื้องต้นสำหรับ square root นะ โอเค เด็กๆก็คูณกันแล้วครับก็ได้เท่าไหร่เลย240ครับ ตารางหน่วยนั่นเอง เนี่ยครับคือพื้นที่สามเหลี่ยมเนาะ พื้นที่สามเหลี่ยมรูปนี้นะครับมีค่าเท่ากับ240ตารางหน่วย เป็นไงตามทันไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยครับคือสูตรหาพื้นที่นะครับสามเหลี่ยมเนาะกรณีที่เด็กๆไม่รู้ความสูงนะครับให้ใช้สูตรนี้เลย ทวนกันอีกทีนะครับ สูตรคือ square root นะครับ s คูณ s ลบ a คูณ s ลบ b คูณ s ลบ c เนาะโดยที่ s นะครับเท่ากับ a บวก b บวก c หาร2นั่นเอง พี่บอยเน้นย้ำเลยนี่ตรงนี้นะ ไม่ต้องตกใจนะบางคนบอกโหพี่บอยมาถึงรอบนี้ก็ยากเลยใช่ไหม นะครับพี่บอยให้เป็นความรู้ไว้แล้วกันบางทีเราอาจจะไปเจอในข้อสอบ นะครับสอบเข้าม.1 ก็ได้นะมันไม่แน่นะครับ เดี๋ยวนี้ข้อสอบมันยากขึ้นเยอะนะ อย่างน้อยให้เป็นหลักการไว้นะครับเห็นผ่านตาเวลาทำโจทย์ก็จะทำได้เนาะ แต่ถ้าสมมุติเวลามีความสูงมีฐานน่ะเด็กๆก็ทำได้ทั่วไปนะครับ ทำได้ทั่วไปก็ไปใช้สูตรเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงได้เลยเนาะ โอเคนะ ก่อนจะจากกันนะครับพี่บอยบอกก่อนเนาะจริงๆข้อนี้ครับ ข้อนี้ทำได้อีก นะวิธีหนึ่งเนาะนะครับก็จะใช้นะครับ ทฤษฎีบทพีทาโกรัสในการทำก็ได้ ตัวนี้ เด็กๆถ้าอยากรู้ นะครับ ถ้าเด็กๆอยากรู้ว่าทฤษฎีบทพีทาโกรัสเนี่ย นะซึ่งเป็นเนื้อหาตอนม.2 เนี่ยครับทำโจทย์ข้อนี้ได้อย่างไรเนาะพี่บอยอยากจะให้เด็กๆลองไปนะครับ ดูเนื้อหาตัวนี้ก่อนนะอยู่ใน playlist นะครับช่อง Boythemath เนาะเด็กๆ search ดูได้เลยนะครับเรื่องทฤษฎีบทพีทาโกรัสม.2 เนาะและเด็กๆก็เอาทฤษฎีเนี้ยลองทำโจทย์ข้อนี้ดูครับ เด็กๆจะได้คำตอบเหมือนกับพี่บอยเลยนะครับได้พื้นที่สามเหลี่ยมเท่ากับ240ตารางหน่วยเหมือนกันเนาะถ้าใครลองทำนะครับ โดยใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสแล้วเนาะ ส่งนะครับ หน้าจอนะครับหรือกระดาษนะครับมาให้พี่บอยชมหน่อย เนาะ ในเพจ Facebook Boythemath นะครับข้อนี้นะพี่บอยมีรางวัลให้เล็กๆน้อยๆนะครับเด็กๆนะใครทำได้นะลองส่งมาให้พี่บอยดูนะ นอกจากนี้นะครับ เรื่องหลักการนะตัว square root เนี่ยฮะ ก้อนนี้ เด็กๆสามารถดูได้เนาะนะครับที่เนื้อหานะครับช่องพี่บอยนะ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องรากที่2กับเครื่องหมาย square root นะรากที่2กับเครื่องหมาย square root เนี่ยเด็กๆสามารถดูเพิ่มเติมได้ อันเนี้ยก็ search ได้นะครับที่ playlist นะครับช่อง Boythemath เนาะเด็กๆลองพิมพ์คำว่ารากที่2นะครับหรือ square root ดูเนาะ นะครับพี่บอยมีคลิปสอนทำอยู่ละเอียดยิบมากนะอันนี้พี่บอยสอนคร่าวๆนะครับสำหรับทำโจทย์ข้อนี้เนาะ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เด็กๆไปดูเพิ่มเติมได้ นะเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะ พี่บอยนะสอนนะครับใน EP ที่6ไปแล้วเนาะและเดี๋ยวพี่บอยก็จะหาเทคนิคสำคัญนะครับในการสอนซีรีส์ตัว MATH for Kids อีกทีหนึ่งเนาะยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะครับช่อง Boythemath ไว้นะและเดี๋ยวเราเจอกันใน EP ถัดไปนะวันนี้พี่บอยไปก่อนนะครับเด็กๆสวัสดีครับ